สวัสดีชาวเกมเมอร์ผมยินดีต้อนรับสู่รายการ EVAGAMER กิจอีวาเจ้าเก่าฮะวันนี้มาอยู่ในเกมคานโคเรหรือว่า Kantai Collection อีกแล้วนะ วันนี้ผมจะมาลงเอ่ออีเวนต์สปริงหรือว่าอีเวนต์ช่วงฤดูใบไม้ผลินะฮะเป็นด่านสุดท้ายแล้ว อี หก นะบอสเรือเหลือจิ๊ดหนึ่งแล้ว ผมว่าจะไปถล่มให้ให้ตายเลยนะในรอบนี้ ก่อนที่ผมจะเอาไปถล่มบอสผมจะเอามาเอาเรือมาให้ชูว่าผมใช้เรืออะไรบ้าง มันต้องใช้สองกองนะผมใช้กองเรือ ซุยโจบุไตนะเป็นกองเรือผสมใช้ปืนเน้นใช้ปืนหลักอ่ะมันไม่มีมีเครื่องบินนะเป็นพวกเครื่องบินจะเป็นกิโดบุไต นะเอออ่าคนแรกเลยนะ ซี เอ ของผมนะ อ่าใช้ ซี เอเปล่ามายะฮะเนี่ยอาวุธก็จะประมาณนี้นะฮะ
ああ？
แล้วก็ ซี วี นะ ซี วี หลักของผมเลยลำนี้เลยอาคากินะ
ん
ตามด้วย
うん、知らない子ですね。
เอฟ บี บีนะ
はい、
อ่าฮารุนะผมใช้อาวุธประมาณนี้
春なら大丈夫です。
เออแล้วก็ฮิเอผมใช้อาวุธประมาณนี้
いつでも準備できています。
มีคนถามว่าพี่ไม่ใช่กระสุนแดงกระสุนแดงผมใส่มุสึแล้วนะฮะ
だから、私の中で火遊びはやめたって言ったでしょ。
คือผมใส่ของมุสึเนี่ยคือเป็นเป็นผมใส่คัตอิน
ねえ、聞いてる？
คัตอิน เอ พี เอ พี คือกระสุนนะฮะ กระสุนเจาะเกราะของของของเขาเลยฮะ
提督、何でしょう。
แล้วก็ใส่ยามาโตะให้นะฮะให้ยามาโตะนะฮะ กองที่สองล่ะกองที่สองอะไรผมเน้น อ่ากองที่สองนี่ผมเน้นแค่คัตอินตอร์ปิโดเลยล้วนๆเลยนะฮะ
きゅうじゅうさん式さん種類満載。
ก็คิตาคามิโอย
北上さん、
แล้วก็เซนได
夜はいいよね。お呼びっぽい？
อ่ายูราจินะฮะ
何ですか？
อันนี้เวนุย
司令官、大丈夫か？
หรือว่าฮิบิกิร่างเก่านั่นเองอันนี้
出撃ですか？頑張ります。
ฟูบุกินะฮะก็คือใครนี่หมดเลยอันนี้กองสนับสนุนของผมนะ ผมก็ต้องกองสนับสนุนต้องมีดีดีสองนะที่เหลือก็เป็นเรือก็ได้ ผมก็เลยจัดยัดเข้าไปหมดเลยฮะเป็นกองสนับสนุนคือการยิงลูกกระสุนปืนมันไกลเลยนะครับอ่ะเราไปดูกันเลยดีกว่าว่าจะ รอบนี้บอสจะตายหรือเปล่า สั่งกองสนับสนุนด้วยตอนแรกผมมีทรัพยากรฮะสองหมื่น นะในการลุย เอ่อจะไปลุยบอสนะตอนแรกสองหมื่นกว่าๆด้วยเขาบอกเลย เห็นบางคนบอกว่าผมใช้ไม่ถึงสองหมื่นเลย
うむ、
ตั้งแต่ อี หนึ่งถึงอีหก
これはいいものですね。
คุณเล่นเก่งไงผมเพิ่งเล่นลงอีเวนต์ครั้งแรกนะแล้วผมไปแล้วลุยแล้วเต็มลุยเต็มลุย เป็นการลงอีเวนต์ครั้งแรกผมที่ผมรู้สึกว่าประสบความสำเร็จมากสำหรับผมนะเพราะว่า เอ่อจบอีเวนต์มาถึงห้าแล้วเนี่ยใกล้จะจบหกแล้วแล้วเหลืออีกนิดเดียว ผมว่ามันคงต้องลงอีกรอบนึงแน่เลยช่างมันฮะไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวถ่ายดูรอบนึงก่อน โอเค let's go โอ้ไม่ได้ไม่ได้ฮะอ่าเรือเกินเรือเกินต้องเรือเก้าเรืออีกสามลำอีกสามลำเนี่ย เอาเอาไปไปอัพให้ใครดีฮะเดี๋ยวเอาไปอัพให้ใครดี นี่เรือลำใหม่ของผม โอ้เย่โอ้เย่เอ้ยอ้าว งอ งองออะไรล่ะ ไปพลิกหน้านี่ ใส่จับใส่นี่โอ้โหมันตอร์ปิโดนั้นเลยตอร์ปิโดนั้นเลยงั้นผมจับใส่เอ่อโอยแล้วกัน โอ้ย นี่คิตาคามิดีกว่า แรงกว่าเยอะนะฮะ คิตาคามิเวลาติดคัตอินตอร์ปิโดผมแรงแรงนะ
どんどん強化して。いい船になるからさ。
เจ้าตอร์ปิโดเลยฮะคิตาคามิ
提督、
คิตาคามิผู้ที่ชอบเล่นตอร์ปิโด
お前ちょっとうざい。
โอเค let's go ไป
怖いなら
ผมเล่นซุยโจบูไดเพราะผมเล่นเส้นนี้ฮะเนี่ยเนี่ยเส้นนี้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 เส้นดักนี้ฮะ
私の後ろに隠れてな。
เพราะมันจะเป็นการบังคับเส้นทางนะซุยโจบูได คิโดบูไดก็เป็นอีกเส้นหนึ่งแค่ข้างล่างนะ นี่แล้วมันก็ขึ้นไปข้างบนไม่ต้องสู้ อ่าตรงนี้ไม่ต้องสู้จะสู้ข้างบนตรงนี้แล้วก็สู้ตรงนี้แล้วก็สู้นี้แล้วก็ไปหาบอสนะฮะสู้สามทีนะฮะ อ่า node แรกนี้ตรงนี้ตรงนี้จะเป็น node ที่ง่ายนิดนึงนะ สำหรับผมนะ คนอื่นไม่รู้หรือเปล่า จากการเลย ส่งโดรนสำรวจขึ้นไปก่อนนะเพื่อให้ได้เปรียบ
関西機の皆さん、用意はいい。
โอ้โห
単装砲って何気にわびさびよね。
โอเค คิตาคามิกาโอนี่รู้สึกว่าดีนะ ได้ประสิทธิผลมากนะในการยิงตอร์ปิโดของทั้งคู่ เอ้ยโอ้โห
次は直撃させます。
ยามาโตะ ยิงปลาได้แค่สองกันนะแม่เจ้าดูฮะ
だいさん砲塔、
ออกนี่อย่างนี้ดิต้องอย่างนี้เออ
何してるの？主砲
มีที่ไหนยิงปลาสอง
攻撃開始。
หรือผมใส่ก็ใส่ปืนใหญ่เกินไป
主砲戦車
マヤ様の攻撃、
始め。
มันก็ไม่น่านะ
第一攻撃隊全機発艦。
หรือเวลน้อยแล้วแล้วใส่ปืนใหญ่เกินไปฮะผมใส่ปืนขนาด สี่สิบหกเซนติเมตรให้ยามาโตะอะ
ぶっ殺されたいか。
ผมใส่ให้ใหญ่เกินไปช่างมันฮะก็เล่นมาถึงนี่แล้วล่ะ มาช้าแล้วไม่เป็นไรผ่านตรงนี้ผ่านง่ายๆไป ตรงจุดต่อไปอาจจะยากนิดนึง นี่เขาเรียกว่าจุดพี่จ๋าหรือเปล่า อาจจะเป็นสู้รบกันตอนคืน
当たり前だろ、あたしはマヤ様だぜ。
私ですか？やだ、困ってしまいます。
โอเคกลับมาที่จุดเดิมแล้ว มารอบนี้ผมไม่เอาหน่วยสนับสนุนมาด้วยก็คือหลุดไปก็คือไม่มีหน่วยสนับสนุนนะ อย่ายิงกูแดงก็พอขอส้มขอ แล้วดูเลยยิงใครดูไปยิงยามาโตะแล้วคิดดูซ่อมทีเท่าไหร่ นะผมโดนนั้นผมเคยโดนยามาโตะโดนยิงแดงไปทีนึงซ่อมเฉพาะเหล็กก็พันหนึ่งแล้วอ่ะโหดมาก
関西機の皆さん、用意はいい。
ได้โปรดอย่ายิงยามาโตะแดงเลยยิงอะไรแดงก็ได้อย่ายิงยามาโตะแดงเท่านั้นเป็นพอ
やだ、魚雷発射管がボロボロじゃない。
นั่นไง โถ่เอ้
単装砲って
ย เซ็งเซ็งเซ็ง
何気にわびさびよね。
โอเค มารอบที่สามแล้วเนี่ย หลายรอบแล้วนะ คือจะบอกว่า ทรัพยากรผมใกล้หมดแล้วฮะ ตอนนี้น้ำมันก็เหลือไม่ถึงหมื่นแล้วนะ แล้วก็ กระสุนก็เหลือไม่ถึงหมื่นแล้ว ขึ้นหลักเก้าพันแล้ว แล้วดูดิ คิตาคามิอ่ะ ส้มมาเลย
第一次攻撃隊、発艦してください。
傾斜復元しないと
นั่น โอ้โหโดนอะไรไม่โดน
注水雷注文と酸素魚雷は伊達じゃないからね。
เออ
さあ、やるわ。
นั่นแหละ
風来激戦、よーい。
ยาแดงมันพอ ส้มก็ได้ เหลืองก็ได้ เอาไว้ถึงบอสนะฮะ
ま、でもまだやれます。当たって
อืม กดปากไป
主砲
ตบปากไป
開始。
敵艦発見。
อืม ยิงเข้าไป
マヤ様の攻撃、
ถล่มไปดิ
装備干渉を急いで。
อืม เอาลงยากนัก
マヤ様の攻撃
เอาลงยากนัก
くらえ。
ไม่
第二次攻撃隊
ทำไม
発艦。
เพื่ออะไร
主砲
砲撃開始。
โอ
主砲
้
斉射
敵艦発見。全黄門
始め。第一第二主砲斉射
開け。海の木となりなさいな。
始め。
โอ้กูเซ็งมากอ่ะ
ダメです。
โอเค ผ่านมันสักที รู้สึกปวดเสียนเวียนก้าวมันมาก อือหือ เอาละเข้าบอสได้แล้ว กว่าจะเข้าได้นะแม่คุณ
ヤマトが一番ですか。
คือทรัพยากรผมจะหมดแล้วอ่ะอีกนิดเดียวเท่านั้นเอง
少し晴れがましいですね。次の回線もお任せくださいね。
これが従来総監の実力ってやつよ。
ああ、よかった、
แล้วผมก็ไม่ได้เปิดไอ้นี่มาด้วยสนับสนุนมาด้วยไม่รู้จะยิงบอสตายป่ะเนี่ย
活躍できて。私。
แล้วเลือดบอสเหลือจี๊ดเดียวดูดิ
やったな。
ลุยต่อ
役に立たぬ忌々しいガラクタどもめ。
จัดไป ดูส้มๆมาสามลำแล้วเนี่ย ผมว่ามันต้องมีอีกรอบแน่เลยถ้าเกิดบอสตายรอบเนี้ย
関西機の皆さん、用意いい。
นั่นไง โอ้โหไม่เป็นไรเลย
乾燥法って何気にわびさびよね。
อือหือ
第一第二主砲、
泣き叫ん
戦車はじめ、主砲
โอ้โหฮารุนะโดนก่อนเลยเหรอ
砲撃開始。
沈んでいけ。やるじゃ
よりどりみどりね。撃てー、撃ちます。当たって。でーい。
โหดกว่าเดิมอ่ะ
装備換装は急いで。でーい。
泣き叫ん
โอ้โห
沈んでいけ。
誇り、こんなところで失うわけには。主砲砲撃開始。こんなところであなた主砲
沈みます。
停車始め。よりどりみどりね。第一第二主砲停車始め。私、蓬莱激戦できたと
โอ้โหยิงก็ยิงซะแดงเดี๋ยวกูจะยิงตอร์ปิโดไงวะเนี่ย
突撃よ。よんじゅう門の炭素魚雷は伊達じゃないからねっと。
まず何から打とうかしら。
私がみんなを守るんだから。
อือหือ ต้องลุ้นแล้วฮะ
乾燥法って何気にわびさびよね。
โอเค โอเค มีลุ้น มีลุ้น
ギッタギッタにしてあげましょうかね。
ขอให้จม ขอให้จม มันจมนะไม่ใช่เราจม คันอินออก
まあ、
โอ้โห
主砲は、
มีข้างล่างทำไม
そう、まあ、そうね。
泣き叫ん
โดนเลยเป็นไงนะ
沈んでいけ。
まあ、なんていうの？
เอาที่เหลือ
こんなこともあるよね。
เหลือสามลำล่างฮะ
私と野戦しよう。
早く修理した
よりどりみどりっぽい？
い。
คันอินไม่ออกอีก เฮ้ย คันอินฮิบิกิออก
嵐は。
บัวนิว โอ้โห สามสี่ ฟูบุกิ
お願い、当たってください。
โอ้โห อีกรอบหนึ่ง โอเค เราเข้าบอสอีกรอบหนึ่งแล้วฮะ รอบนี้ <coughs> เอาหน่วยสนับสนุนยิงปืนมาด้วย สนับสนุนมาด้วย แต่ไม่รู้จะยิงหรือเปล่า จะติดหรือเปล่า แล้วเรือฝั่งเราส้มไปสามลำ ขอให้ผ่านสักทีเถิด ทรัพยากรกูจะหมดแล้วนะฮะ ถังยังพออยู่ประมาณเหลือเจ็ดสิบกว่าอัน อืม แต่ทรัพยากรจะหมดแล้ว ขอให้ผ่านสักทีเถอะ
役に立たぬ。忌々しいガラクタどもめ。
นะเลือดมันเหลือไม่เหลือแล้วอะ เออ แต่ทำไมทำไมเนี่ย
第一次攻撃隊、発艦してください。
ตายตายตาย เออ เอา
主砲、敵を追尾して。
เออ อย่างนั้นเลยฮะ
よんじゅうほんの酸素魚雷は伊達じゃないからね。
เออ อย่างนั้นสิครับผม
第一第二主砲、
泣き叫ん
戦車始め。
เอา
沈んでいけ。
爆発なんてしないんだから。主砲、戦車始め。よりどり緑ね。撃てー。主砲、砲撃開始。
โอเค โอเค ใกล้ไปหมดแล้วฮะ เอาลูกน้องมันหมดก็พอแล้ว
装備乾燥を急いで。
なかなか
เยี่ยม
やるじゃ泣き叫ん
装備乾燥を急いで。
沈んでいけ。
主砲、砲撃開始。
เอาลูกน้องมันหมดสักทีสิ สักทีสิ
敵発見。全第一第二主砲、
เออเหลืออีกลำหนึ่ง
戦車
単装砲って何
始め。
泣き叫ん
気にわびさびよね。
ยาแดง ยาแดง ขอให้ยาแดง
海の木図となりなさいな。突撃よ。
打ち方始め。
パラモン
なかなか
見せてあげる。
やります。
やるじゃないか。
โอเค โอเค
よんじゅうもんの酸素魚雷は伊達じゃないからね。
なかなかやるじゃないか。
มามาลุ้นกันฮะ
ギッタギッタにしてあげましょうかね。
คิตาคามิ คัดอินออกแล้ว เออ เรายิงพุแล้วยิงพุแล้วยิงพุแล้ว ใส่บอส ใส่บอสใส่บอส
まあ、
ใส่บอส
主砲は、そう。
นั่นนะครับ
きゅうじゅうさん式酸素魚雷
สุดยอด
やっちゃってよ。
光あふれる水面に私のそう。
ผ่านแล้วเว้ย เอ๊ะ กูเปิดกล้องอยู่ป่ะเนี่ย บอกที่กูถ่ายมากูถ่ายกล้องมาด้วยเนี่ย
当たり前だろ。あたしはマヤ様だぜ。
เออ
<laughs> これが従来装艦の実力ってやつよ。
ได้เรืออะไรมาเนี่ย โอ้โห
ああ、よかった、
กว่าจะผ่านมาได้
活躍できて。
โอ้โห ได้เรือนี่
クマ、
คูมา
よろしくだクマ。
คูมา อ่าฮะ จบได้เรืออะไรเอ่ย โอ้
水上規模感秋津島。
ที่เหลือก็ตามหาเรือโรม่าฮะ อืม โอเค ได้ตาแล้ว เรียบร้อย อือหือกว่าจะผ่านได้ครับ แทบจะหมดตัวนะฮะดู โอเคเตรียมตัวพักฟื้นครับ
作戦が終わったぜ。
อ่า โอเค ก็ถือว่าผ่านไปแล้ว ที่เหลือเดี๋ยวผมก็ไปเก็บหาโรมาเอาเองแล้วกัน ก็พอแล้วสำหรับวันนี้นะ เกม Kantai Collection ในการผ่าน อี หก ของผมนะฮะ ในการลงอีเวนต์ครั้งแรกแบบเต็มตัวครั้งแรกของผมนะฮะ โอ้ เย่